ที่หนึ่ง ไหวแล้วพี่
<laughs> ถามตอนจะถึงแล้วนะ
ฮะ
ตึกกลางยัด
อ๋อ
โอ้ยไม่ทัน
น็อกหนึ่งนะครับ ไม่ให้ไปหรอ
ข้างล่างตัวหนึ่งมี M4 จะแตกอะ
กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้วสวย ชุบเฮ้ยมีอีกมีอีก
งง
บอดหรือเปล่า
บอด แต่เหมือนจะมีอีกนะ มีลงอีกไหมฮะผมจำไม่ได้
หมดแล้วครับผม
มาแล้วเนาะโอเค
มีตี้เดียว
ผมเคยดูเขาเปิดไอ้นั่น ใน
อืมอะไรเอ่ย
ไอ้ ที่เปิดเกลือๆปะใช่ปะ
เยอะ เยอะ เยอะเคยดู
<laughs>
ที่ 20,000 UC แล้วไม่ได้อะไรเปล่าใช่คนนั้นเปล่า
น่าจะใช่แล้วล่ะ ทำไมพูดจาโหดร้ายกันจังเลยทำด้วยจิตใจกันมาก
หยอกเพื่อนหยอกเอง
<laughs>
เพื่อนมาเอาเอดับวะผมไม่ได้ไปผมไม่ได้เก็บไป
อ๋อโอเคครับได้ได้ได้
เย้
ให้เพื่อนเล่นดีกว่า
กำลังไปครับ แหวของครับมีคอมเพนนะครับ เอาไหม
โอ้
โดนแล้ว ไม่ทัน
สูบได้ป้าไม่มีสโมกอ่ะโอ้โห
ดันเลย
มันอยู่ไหนฮะ
อยู่บนข้างบนเลย
นู่นเพื่อนตรงหินเลย
อ๋อเห็นแล้ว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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลั่นได้นะ
โอ้ไม่โดนหัว เนาะ เจ็บมาก
Enemies ahead. Enemies ahead.
สวยครับ
เพื่อนคอมเพลนทิ้งไปยังครับ
Enemies ahead. Enemies ahead.
ทิ้งไปแล้วครับเมื่อกี้ไม่มีคนตอบ <laughs> เขาอยู่ข้างบนใช่ไหม ตรงไหนเอ่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วหินนี้
Enemies ahead. Marked a location.
โอ้ยข้างหน้าเห็นข้างหน้าเห็นผมสองตัวเลย โอ้โห ยิงกันยาย สองนานๆมันไม่ดีนะ สองนานๆมันไม่ดีนะเลยตัวเดียวครับเลยตัวเดียว อันนี้ผมซ้ำอันนี้ผมซ้ำอันนี้ผมซ้ำ
Enemies ahead!
เหลืออีกตัวเดียวนะครับ
มันอยู่ตรงเราแล้วมันกระโดดลงน้ำไปหรือเปล่าวะไม่รู้อะ หายไปแล้ว น่าจะตกเขา
เดี๋ยวนะเบอร์สองโดดไปเลยเหรอ อ๋อโดด นึกว่ายอมโดดไปหาเลย จะบอกว่ายอมใจ
ตก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นู่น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 
Watch out!
มันว่ายลงไปฮะมันว่ายลงไปเมื่อกี้ ตอนนี้มันกำลังขึ้นมามั้ง
OK。
ข้างหน้าผมเลยอยู่แถวๆ เนินเนี่ยนะฮะหลังเนินเนี่ย
Watch out!
ผมได้ยินละใกล้ๆผม
อัดระเบิดก่อนไหมเพื่อน
ข้างๆผมเลย เจ็บมาก ตามนั้นแหละฮะ เย้
เพื่อนไม่ค่อยได้เล่นเหรอครับ ทำไมยังอยู่ คามือ
อ๋อก็ช่วงนี้ยุ่งๆอะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ก็เล่นเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยแหละฮะ ช่วงไหนว่างก็เล่น อืม อุ้ยตกใจ <laughs> สะดุ้งเลย ไปข้างหน้าผมชิบหายละ โอ้โหเกือบ
ตัวเดียวด้วย
お見事。
จะน็อกซะแล้ว
ฝั่งนู้นเพื่อน
ตรงไหนเอ่ย
Enemies ahead!
ว่ายน้ำมาแล้วครับหรือว่ายังไง
เหมือนจะอยู่บนบ้าน
อ๋ออยู่บนบ้านเนาะ
เพื่อนใช้คายิง
โอเคได้เลยฮะ
หนึ่งตัวตอนนี้เห็นหนึ่งตัว
Enemies ahead!
ได้เลยฮะ
วิ่งแบบสาวมือมาเลย <laughs> กำลังจะโดดแล้วเพื่อนกำลังจะโดดผาละ
เห็นละสองตัว
เห็นไหม เห็นยัง
เห็นแล้วฮะ
รอเลยปะ
รอให้มัน
รอเลยไหม
รอจะเอาเลยไหมฮะได้นะ
เพื่อนตัวเดียว
ได้หนึ่งตัว ล่วง
ไม่ต้องเล่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
โดดน้ำมาหนึ่งแล้วเมื่อกี้
ได้เลยฮะ
มันเล็งไปทางสะพานอ๋อตีนสะพานเพื่อนมีตัวหนึ่งครับ
Enemies ahead!
โอเคครับ
มันมี
ไอตัวที่โดดอยู่ไหนดีกว่า เฮ้ยขวาขวาตรงหิน เจ็บมาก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  เตรียมยิงเลยนะฮะตรงหิน
Watch out!
โดนไปหนึ่งนัดเหนาะเหนาะเลยฮะ
ครับ มันขึ้นยากนะตรงนี้เพราะมันต้องเดิน
ใช่
ขึ้นไม่ได้
นั่นนั่นนั่นมันว่ายมาละ ล่วงครับ
เรียบร้อย
แต่ตรงสะพานยังมีอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ริมสะพานนะเพื่อน ใช่ใช่
Enemies ahead!
โอเคครับ
ไม่ใช่มันมุดน้ำมาแล้วเหรอ
อันนี้ผมยังไม่เห็นนะ
เมื่อกี้มีนะเพื่อนเมื่อกี้นี้มี
โอ้ซ้ายซ้ายซ้ายตีนสะพานซ้าย ตีนสะพานซ้าย ด้านเราฝั่งเรา
Watch out!
ครับ
อาจจะมาแล้วน่าจะเป็นตัวนั้นแหละฮะ
โอ้อยู่ฝั่งนู้นมันยังกล้ายิงเว้ย
เนี่ย
แน่นอน
ยังมีตัวอยู่ฝั่งโน้นอ่ะยังไม่ตายด้วยประเด็น ตรงหินตรงหิน
โอ้โหเหลือนัดเดียวเหลือนัดเดียวไม่ตาย
ตรงหัวสะพานยังอยู่ ปั๊มยาปั๊มยาสู้
มันยาสู้คือมันยอมตายอ่ะ
ใช่ยอมตายไม่ยอมเฮ้ยด้านหลังก็มี อ้าวไม่โดนหัวเฉย โอ้ เนาะ โอ้ยโสดบีบ โอ้ตายแล้ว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 ใจเย็น ใจเย็น โหดจังเลย
โอ้โห
มันตายอย่างฮะตายแล้วใช่ไหม
เนี่ยเพื่อน หลัง หินหลังหินอันเนี้ยครับวิ่งเข้า
Enemies ahead!
อาเจนไปละ
โอเคครับ เดี๋ยวก็ต้องวิ่งออกครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราฮิวให้เต็มก่อน ระวังยอดเขาด้วยนะฮะ ฮิวให้เต็มก่อนแล้วก็วิ่งไปเลยฮะ ระวังซ้ายมือด้วยนะฮะฝั่งซ้ายอาจจะดันเข้ามา โอ้จริงๆเราไปยึดซ้ายดีกว่าถ้าเกิดเรายึดหินคือเราก็ต้องวิ่งลงอ่ะ วิ่งลงก็ เสี่ยงอีกอยู่ดี โอ้ซ้ายไม้ก็โคตรโล่งนี่วะ ขึ้นเถอะ <laughs> ขึ้นแล้วไปยึดน่าจะดีสุดนะฮะ
เอ้ยตัวนอน เหมือนมีตัวนอนอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน
ตรงไหนครับตรง ไหน
Enemies ahead!
โอเคได้เลยครับ
ข้างบน คานอยู่
ผมยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันยิงกันตรงไหนวะเนี่ย
ข้างหน้าเลยฮะเนินข้างหน้าเลย
โอ้โหอยู่เขานู้นเลยเหรอ
อ๋อนู่นไงนู่นไง บนเขายอดเขา ตายหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ตายหมด มีอีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่ง สวยชุบให้อยู่ครับชุบให้อยู่ เฮ้ยเราได้ยอดเขา อุ้ยผมเห็นบนเขาบนเห็นยอดเขายอดเขา ยอดเขาตรงกลางฮะ หนึ่งตัว
Watch out!
อย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะ เฮยูเฮยูออกมาซี่ออกมาซี่ เห็นละขวา หัวแตกฮะ
อืม
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อยู่ข้างใต้ นี้หรือเปล่า สวัสดี มีใครอยู่ไหมเอ้ยใกล้ๆผม โอ้โห ตกใจหมดเลย อยู่หลังหินเฮ